ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผมสำหรับ ผู้ติดตาม King Wish แล้วก็ผู้สนใจนะครับในเรื่องของ ศาสตร์เวทมนต์นะครับทุกท่านนะครับผม สำหรับในวันนี้นะครับผม King Wish เองนะครับก็จะเอาเรื่องราวนะครับมานำเสนอคือ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับรูนนะครับซึ่ง จะมีความแตกต่างกันกับซีจิวที่ผมได้นำเสนอไปก่อนแล้วนั้นนะครับ แต่ว่าจะเป็นข้อมูลเชิงสัญลักษณ์เช่นเดียวกันนะครับผมจะเป็นเวทมนต์ทางด้านสัญลักษณ์เนาะ ทั้งนี้นะครับซีจิวกับรูนแตกต่างกันคือซีจิวนะครับเป็นการสร้าง สัญลักษณ์เพื่อให้จิตสำนึกรับรู้นะครับผมแต่ว่ารูนนะครับจะเป็นสัญลักษณ์นะครับของเวทมนต์ เป็นเวทมนต์ของนอสนะครับผมเป็นอักขระของชาวนอสนะครับผม เสร็จแล้วทีนี้ผมก็เลยได้ไปศึกษาหาข้อมูลมาเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับรูนนะครับว่า จริงๆแล้วนั้นนะครับรูนนะครับ มีที่มายังไงแล้วก็ วิธีการใช้งานนะครับใช้ยังไงนะครับผม สำหรับวันนี้ ผมเดี๋ยวก่อนนะครับก่อนอื่นนะผมต้องทำความเข้าใจกับทุกคนก่อนว่า ช่องของผมนะครับจะเป็นช่องที่เกี่ยวกับ พื้นฐานของเวทมนต์นะครับซึ่งจะไม่ได้เจาะลึกไปในศาสตร์ของเวทมนต์แขนงใดนะครับผมเพราะว่าในส่วนตัวของผมแล้วเนี่ยผมก็ยัง ไม่ชัดเจนกับตัวเองเหมือนกันนะครับว่ากำลังจะศึกษาไปด้านไหนผมก็เลยแบบศึกษาโดยรวมไปก่อนนะครับแล้วก็ได้นำเอาความรู้ที่ศึกษามานะครับ ทั้งในโรงเรียนเวทมนต์อเล็กซานเดรียนะครับผมอันนั้นเขาจะสอนเกี่ยวกับเวทมนต์พื้นฐานนะครับผมก็ได้ทำหนังสือไปละเป็น ข้อมูลที่ผมรวบรวมมานะครับใน เขาเรียกว่าอะไร ในคอร์สของเขานะครับที่สอนมาว่าเขาสอนอะไรบ้างเนาะผมก็เลยทำเป็นหนังสือขึ้นมานะครับอธิบายให้พวกเราเข้าใจนะครับสามารถติดตามได้นะครับใน อีบุ๊กนะครับเรื่องพื้นฐานเวทมนต์นะครับเล่มที่1นะครับผมส่วนเรื่องรูนเนี่ยผมมาเจาะลึกเพราะว่า ผมได้ไปศึกษาเรื่องซีจิวนะผมก็ดูแล้วเรื่องซีจิวมันเป็นการทำความเข้าใจเกี่ยวกับสัญลักษณ์เป็นการ สร้างสัญลักษณ์ขึ้นมาเพื่อจิตสำนึกเพื่อกระตุ้นจิตสำนึกนะครับประมาณนั้นจิตใต้สำนึกประมาณนั้นแต่ว่าศาสตร์ที่เกี่ยวข้องผมว่า ถ้าจะใช้สัญลักษณ์ทางเวทมนต์เนี่ยผมว่า รูนนะครับน่าจะมีความสำคัญมากกว่าผมก็เลยไปศึกษาข้อมูลเรื่องนี้มาเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเริ่มเลยแล้วกันเนาะ ก่อนอื่นนะครับผมขออธิบายก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วรูนนะครับ จะมี การพัฒนาครับ มานานแล้วนะครับผม ซึ่ง ก็ หลาย เชื้อชาตินะครับหลาย ประเทศที่เขาเอารูนมาทำ กันใหม่เขียนขึ้นมาใหม่ด้วยก็มีนะครับแต่รูนที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้นะครับเขาเรียกว่า ฟูแทงนะครับผมเป็นรูนนะครับของผู้เฒ่าเขาเรียกว่าผู้เฒ่าฟูแทงนะครับผมเป็นรูนที่เรารู้จักกันนะครับซึ่งรูนน่ะมันจะมีด้วยกันทั้งหมด24ตัวนะครับแล้วแบ่งเป็น3 Elder นะครับผม Elder ที่1นะครับจำไว้ให้ดีนะครับการแบ่งรูนนะครับ24ตัวแบ่งเป็น3 Elder นะครับตามรูปภาพเนาะ Elder 1ถึง Elder 1 Elder จะมี8ตัวอักษรนะครับผม มันจะมีทั้งหมดอยู่3 Elder นะครับผม1 Elder นะครับจะมี8ตัวอักษร นะครับแต่ละ Elder จะมี8ตัวอักษรมีอยู่3 Elder นะครับผมตามรูปภาพนะครับ เสร็จแล้ว ทีนี้ผมจะมาพูดเรื่องRUNRunner รูนลับนะครับ พูดถึงเรื่องรูนลับขึ้นมาก่อน รูนลับคืออะไรรูนลับคือการเข้ารหัสของรูนนะครับการเข้ารหัสหรือว่าการผูกรูนอีกหนึ่งวิธีนะครับ แล้วก็ตามที่นักรูนวิทยานะครับแนะนำนะครับพวกเขาเคยซ่อนข้อความเป็นเกมหรือเป็นวิธีการทำให้กระบวนการเรียนรู้อักษรรูนนั้นนะครับให้ความบันเทิงมากกว่าคือการเรียนรู้ อักษรรูนนะครับผ่านตัวอักษรลับนี้นะครับเสร็จแล้วทีนี้วิธีการสร้างของมันสร้างยังไงนะครับเราสามารถสร้างLONNRUNER ได้เองนะครับผม ตัวอย่างที่หนึ่งนะครับผมจะ เอาแบบ ลักษณะกิ่งก่อนแล้วกันเนาะครับเนาะ RUNRunner แบบที่หนึ่งนะครับคือลักษณะกิ่งนะครับลักษณะนี้นะครับประกอบด้วยลำต้นแนวตั้งนะครับที่มีกิ่งหลายกิ่งอยู่ทางซ้ายและทางขวานะครับผมจำนวนจังหวะทางด้านซ้ายนะครับ จังหวะทางด้านซ้ายคือ Earth นะครับก็คือ Elder แหละ แล้วก็จังหวะทางด้านขวาคือตำแหน่ง อันนี้คือรูนแบบที่หนึ่งนะครับรูนแบบที่หนึ่ง คือรูนลักษณะกิ่งนะครับ จำได้ไหมว่าที่ผมบอกไปนะครับ รูนนะครับมี24ตัวนะครับ3 Elder นะครับ3 Earth นะครับเขาเรียก Earth 3 Earth 1 Earth 8 ตัวอักษร เนาะ จะมีทั้งหมด3 Earth ครับนี้นะจำไว้นะ นี่นะครับมันก็จะเป็นช่องแบบตารางแบบนี้เนาะเดี๋ยวตามรูปที่ผมลงให้ดูเลยรูปตามรูปนั้นเลยนะครับ Earth อันนี้เป็นช่อง Earth อันนี้จะเป็นช่องลำดับตัวอักษรนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ การสร้างรูนแบบที่หนึ่งคือการสร้างรูนแบบกิ่ง พวกเราเคยเห็นไหม มันจะเป็นลักษณะ ประมาณ นะครับหนึ่ง การสร้าง รูนแบบกิ่ง นะครับ เราเคยเห็นไหมว่ามันจะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ เคยเห็นไหมเคยเห็นรูนลักษณะไหม เขาเรียกว่า runner RUNE runner นะครับก็คือการเข้าตัวอักษรของรูนประมาณนี้นะครับ ลักษณะของมันอ่ะจะเป็นประมาณนี้ นะครับผมเสร็จแล้ววิธีการดูอ่ะถ้าสมมุติเราเห็นลักษณะแบบเนี้ย ให้รู้ไว้เลยว่ามันเป็นการมันเป็นรูนลับนะครับ เราคงจะอยากรู้ว่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันหมายความว่ายังไงอย่างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมเอาตารางแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่สักครู่ เดี๋ยวผมเอาตารางก่อน ผมก็จำได้ไม่หมดหรอกครับ <laughs> ก็ต้อง ใช้เอกสารช่วยนะครับผม สมมุตินะครับสมมุติว่า ผมจะเขียนคำว่า ชื่อผมละกันเนาะ มันยาวไปชื่อผมจะเขียนคำว่า เมทีนะครับ M A E T E E นะครับผมจะเขียนคำว่าเมที เสร็จแล้วทีนี้เราก็มาเทียบตัวอักษรนะครับเทียบตัวอักษร ตัว M นะครับเราเขียนกิ่งขึ้นมาก่อนตัว M อยู่ใน Earth ที่เท่าไหร่นะครับ ตัว M เท่ากับตัว Manage นะครับอ่านผิด Manage นะครับ Manage ตัวที่ เป็น Earth ที่3นะครับ Earth ที่3ก็คือ1 2 3 Earth ที่3ตัวอักษรที่4นะครับก็จะเป็น1 2 3 4เท่ากับตัว M นะครับ ตัว A เป็น อันซูดนะครับอันซูดอยู่ใน Earth ที่1นะครับ Earth ที่1เนี่ยครับ Earth ที่1นะครับผม ตัวอักษรที่4นะครับ1 2 3 4นี่คือตัว A นะครับผม ต่อไปตัว E ตัว E คือ I was I was อยู่ Earth ที่2 I was อยู่ Earth ที่2นะครับ Earth ที่2ตัวอักษรที่4 1 2 3 4 ตัว E นะครับ ต่อไปตัว T ตัว T ทิวัสนะครับทิวัสอยู่ Earth ที่3ตัวที่1นะครับ Earth ที่3ตัวที่1ก็จะเป็น1 2 3ตัวที่1นี่นะครับก็เป็นตัว T แล้ว rune ความตัว rune ล่ะ ตัว rune นะครับตัว M อย่างที่บอกไปนะครับ ตัว M เป็น manage manage อ่านผิดอ่านถูกนะครับผม manage นะ M อันซูด A E ล่ะ ลืมนะครับผมก็ลืมเหมือนกันตัว E คือ I was นะครับI was แล้วก็ตัว T อีกตัวหนึ่งเป็น T was นะครับ นี่นะครับคือการ ตัว E 2ตัวก็ตัวเดิมเนาะตัว E 2ตัวก็จะเป็น ตัวที่2ตัวอักษรที่4นะครับผม มันล้นจอนะครับ ตัว E 2ตัวก็ S 4นะ นี่นะครับผมก็คือ การเขียน banner rune แบบการเข้ารหัส แบบกิ่งนะครับแบบกิ่งอันนี้คือแบบที่1นะครับผมนี่คือแบบที่1ฝั่งซ้ายนะครับ อ่าน Earth นะครับ ฝั่งขวา นะครับ อ่านลำดับ นะครับแทนค่านะครับแทนค่านะครับ แทนค่า Earth ที่เท่าไหร่ลำดับที่เท่าไหร่ นะครับผมอันนี้คือแบบกิ่ง ต่อไป แบบที่2 นะครับ เดี๋ยวพับกระดาษก่อนสักครู่นะครับ แบบที่สอง การสร้างรูน นะครับ ในลักษณะ เต็นท์ นะครับ คือรูปแบบ เต็นท์นะครับเริ่มต้นด้วยรูปตัว X ซึ่งมีพื้นที่สำหรับรูน2อันนะครับ การอ่านอักษรรูนเหล่านี้นะครับ วิธี อ่านตามเข็มนาฬิกานะครับดังนั้นแขนแรกซ้ายบนคือ Earth แขนที่2คือตำแหน่งภายใน Earth นะครับ การเขียนการสร้างรูน runner แบบที่2นะครับ2แบบเต็นท์ เอาจำง่ายๆนะครับผมภาษาอังกฤษไม่ต้องสนใจภาษาไทยแหละผมก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษมันอ่านว่าอะไรเนาะ การสร้างรูนแบบเต็นท์นะครับ เอาคำเดิมนะครับเอาคำว่าเอาคำว่าเมพอเนาะ M A E นะครับเอาแค่นี้พอ นะครับ การสร้างแบบเต็นท์ อักษรตัวที่1มันจะเริ่มต้นจากตัว x ใช่ไหม มันจะเริ่มต้นจากตัว x อย่างนี้ ในวงกลม นะครับ ตัวอักษร แขนซ้ายบนนะครับคือ Earth นะครับตัว M ตรงข้ามกับ manage นะครับผม Earth ที่3ตัวลำดับที่4มันก็จะเป็น1 2 โอ้1 2 3นะครับ1 2 3 4นี่นะครับ ตัว A อยู่ที่เท่าไหร่ Earth ที่1นะครับ อุ้ยผมเขียนผิดฝั่งนี้ ฝั่งผมเขียนผิดฝั่งโทษทีโทษทีเอาใหม่ทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ผมเขียนผิดฝั่ง เอาใหม่นะครับ Earth ที่ตัว M นะครับตัว M เท่ากับ Earth ที่3 1 2 3ลำดับที่4 1 2 3 4นะครับผมตัว A Earth ที่1ลำดับที่4 1 2 3 4เราได้แล้วนะครับ2ตัวอักษรคือ M กับ A นะครับต่อไป นะครับอีกหนึ่งตัวคือตัว E นะครับจำไว้ว่ารูนแบบเต็นท์ขึ้นต้นด้วยตัว X เสมอฝั่งซ้ายนะครับลำดับ Earth ฝั่งขวา ฝั่งซ้าย Earth ที่ฝั่งขวาลำดับ Earth นะครับลำดับตัวอักษรใน Earth นั้น นะครับผมต่อไปเป็นตัว E ตัว E คือ Earth ที่2 1 2ลำดับที่4 1 2 3 4เสร็จแล้วสมมุติมันจบแค่นี้เราก็ปล่อยว่างนะครับผมข้างใต้ก็จะไม่มีนะครับผม วิธีการอ่านนะครับแทนค่าก็คือmanage นะครับ manage คือ earth ที่ manage คือ earth ที่ earth ที่3นะครับลำดับตัวอักษรที่4นะครับเดี๋ยวผม ขึ้นลำดับไว้ให้มุมจอบนขวามือดูประกอบละกันเนาะครับเนาะเราจะได้ไม่งงเนาะครับเนาะ แล้วก็ ตัว E นะครับ ก็จะเป็น earth ที่2ลำดับที่4นะครับนี่คือการสร้างรูนแบบเต็นท์คือแบบที่2 runner rune แบบที่2ต่อไปนะครับ runner rune แบบที่3แบบ เส้นนะครับ runner rune แบบเส้นอ่ะตอนนี้เราพอจะเข้าใจกันแล้วเนาะเรื่องลำดับแล้วก็เรื่อง earth ทีนี้ การสร้างรูนลับแบบเส้นนะครับรูนลับแบบเส้น3แบบเส้นนะครับ แบบเส้นคือตัว M earth ที่3ยาวนะครับ1 2 3ลำดับที่4สั้น1 2 3 4ยาวแทน earth สั้นแทน ลำดับ นะครับ อันนี้ก็คือตัว M หรือ manage นะครับ manage อ่าน manage หรือ manage ผมก็ไม่รู้ ผมอ่าน manage แล้วกันนะเนาะ นะครับอันนี้คือการสร้างแบบเส้น การผสมนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ2 3 1 2 3 4ตัว A 1ลำดับที่4 1 2 3 4ก็ได้แล้วนะครับ M กับ A นะครับ ไปเทียบค่าเอานะครับว่า M คือตัวอักษรตัวไหน A คือตัวอักษรตัวไหนนะครับในตามตารางช่องนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้อีกทีนึงก็ได้เนาะตารางเทียบตัวอักษรให้อีกทีนึงจะได้ไม่งงนะครับ ต่อไปนะครับรูนแบบที่4 runner rune แบบที่4นะครับอันนี้คือ runner rune หรือการเข้า รหัสลับของรูนนะครับ แบบที่4คือการใช้รูนเฉพาะ นะครับผม เราสามารถนำรูนตัวใดตัวหนึ่งมาก็ได้นะครับที่มีความหมายกับเรานะครับ เขาเรียกว่าการใช้รูนเฉพาะนะครับ การใช้รูนเฉพาะนะครับ เราสามารถหารูนหนึ่งแบบนะครับ ที่มีความหมายกับเรามาสร้าง LONNRUNER LONNRUNER rune มั่วหมดเลย <laughs> ไม่ว่ากันเนาะพอดีผมเป็นไข้ด้วยแหละเพิ่งกินยาไปก็เลยงงๆนิดนึงเขาอ่าน LONRUNER อ่ะ การเข้ารหัสลับแบบที่4นะครับ คือการใช้ รูนตัวใดตัวหนึ่งก็ได้มากำหนดในการเข้ารหัสนะครับ สมมุติเราใช้ตัว IWAS เพราะว่ามันจะง่ายดีนะครับ IWAS นะครับ IWAS เราใช้ IWAS เนาะ ฝั่งซ้ายเป็น Earth ฝั่งขวาเป็นลำดับ ฝั่งซ้าย IWAS ปกติ IWAS มันจะเขียนหันหน้าไปทางนี้ถูกต้องไหมครับ อันนี้คือปกติ แต่การเขียน Earth คือการเขียนกลับด้านนะครับ ให้หันหน้าไปทางซ้ายนะครับผม ไอวัตตัวที่เท่าไหร่ตัวไอวัต Earth ที่3 1 2 3ลำดับที่4ลำดับเขียนปกตินะครับ1 2 3 4ตัวนี้เท่ากับอะไร manage เท่ากับตัว M นี่คือการ เข้ารหัสลับโดยการใช้รูนเฉพาะนะครับ ผมก็สามารถใช้รูน1ตัวนะครับพลิกซ้ายเป็น Earth หันขวาเป็นลำดับใน Earth นะครับ เสร็จแล้วทีนี้เงื่อนไขของการสร้าง LONRUNER นะครับ สามารถใช้ อะไรก็ได้นะครับผมโดยที่เราต้องเข้าใจหลักการอย่างเดียวคือ Earth กับลำดับใน Earth ซ้ายคือ Earth ขวาคือลำดับใน Earth แค่นั้นเองนะครับผมเราจะสร้างยังไงก็ได้ไม่มีเงื่อนไขในการเข้ารหัสเฉพาะในการ สร้างเป็น Rune Runner ขึ้นมาแทนตัวอักษรรูนนะครับ เสร็จแล้วทีนี้เราพอจะเข้าใจกันแล้วนะครับในเรื่องของ Rune Runner นะครับในการสร้างรหัสเนี่ยถ้าสมมุติเราไปเห็นนะครับเห็นที่ไหนก็แล้วแต่ก็ตามแต่นะครับว่า เป็นประมาณนี้เป็นลักษณะแบบเส้นบ้างเป็นกลมๆบ้างเป็นอย่างนี้บ้างเนี่ย ให้เรารู้ไว้เลยว่านี่คือการ เข้ารหัสรูนที่เขาเข้ารหัสรูนไว้สามารถนำมาแกะ นำมาถอดได้นะครับว่าความหมายของ เขาอะมันหมายความว่าอย่างไรนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ LONRUNER นะครับ คลิปที่1นะครับ ถ้าเรา อยากสร้างรหัสลับอะไรสักอย่างขึ้นมานะครับ ใน ทางด้านคาถาเวทมนต์ของเราเนี่ย หรือ เราอยากสร้างอักขระขึ้นมาโดยที่เราไม่ต้องการให้คนอื่นรู้หรือ อยากเก็บไว้เป็นความลับแต่เพียงผู้เดียวนะครับ เราสามารถนำ LONNRUNER เนี่ย มาใช้ได้นะครับผม เสร็จแล้ว ทีนี้ คลิปหน้านะครับ ผมจะมาลงรายละเอียดเรื่อง บิดรูน นะครับ เพราะถ้าสมมุติผมลงคลิปนี้เกรงว่าเวลามันจะยาวไป <laughs> เพราะตอนนี้มัน 20 กว่านาทีแล้วเนาะ โอเคครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวติดตามกันนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับบิดรูนนะครับ คนที่สนใจนะครับ เรื่อง รูนนะครับ เรื่องความหมายของรูน เรื่องการสร้างบิดรูน การสร้าง LONNRUNER นะครับผม ก็สามารถทักทายผมเข้ามาได้นะครับ ตามช่องทางต่างๆนะครับ ทั้งเว็บไซต์ที่ผมขึ้นไว้ให้ แล้วก็ ใน Facebook หรือว่าจะเป็นใต้คอมเมนต์นี้นะครับ สามารถสอบถามข้อมูลกันได้นะครับ ว่า แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ว่าสิ่งที่ผมพูดไปถูกหรือผิดเนาะครับเนาะ อย่างน้อยก็ หนึ่งกำลังใจในการกด ติดตามนะครับ แล้วก็กดไลค์นะครับ ผมจะเป็นการ ให้กำลังใจผมในการทำคลิป แล้วก็หาข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องราวของเวทมนต์นะครับ มาให้กับทุกท่านได้ ชมศึกษานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เรื่องบิดรูนครับผม สวัสดีครับ